ดูดูชี้ดูชี้ ช็อตนี้มึงตาย ใครที่กินกลางคืนกูบอกเลย มึงตายแน่ ดูดิ นี่ทุกคนเห็นปะ คือเป็นสไปเดอร์แมนเลยดูดิทุกคนเห็นปะ ว้าว ตอนนี้นะครับผมตากล้องก็ถึงคิวตากล้องบ้างนะ เอาเลย จัดไป อือหือหยิบ จิ้มนะจิ้มชีส อืมสุดยอด อือหือ very good อร่อยปะ หยิบเคดูนะนี่เป็นหม้อนะครับผมเนี่ย อือหือขอขอแบบทราบความรู้สึกเลยครับว่าคุณรู้สึกยังไงบ้างครับ
จากความรู้สึก
เป็นยังไงบ้างครับ
อร่อย
เฮ้ย เชี่ยนี่เราหลงป่านี่ว่ะ เฮ้ยนี่มันเย็นแล้วเหรอเนี่ย โหผมนี่หลงป่ามาประมาณต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับ ผมหลงป่ามาแล้วเฮ้ยผมจำวันไม่ได้อะน่าจะประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบกว่าวันแล้วนะครับคืออยู่กันสองคนกับตากล้องนะครับผมต้องแบบบันทึกนะครับผมเรื่องราวต่างๆนะครับที่มันเกิดขึ้นนะเฮ้ยผมได้กลิ่นอะไรหอมๆไม่รู้อะ เดี๋ยวทุกคนตามผมมาหาดีกว่าว่ามันมีอะไรนะผมว่ามันต้องมีอะไรแน่เลยนะไปตามผมมาทุกคนครับมันมีเต็นท์ด้วยครับทุกคน เดี๋ยวทุกคนตามผมมาเลยดีกว่า ผมว่าต้องเป็นเต็นท์ปริศนาของใครสักคนแน่ๆเลยนะ เฮ้ย เฮ้ย ใครมาทำอะไรไว้อะ ฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูหน่อยดีกว่าผมอดอยากมันไม่กินอะไรมานานแล้วเฮ้ย มีใครอยู่ไหมครับ ตากล้องมาให้ใกล้หน่อยดิ มาดูดิเผื่อมีคนอยู่ข้างใน มีคนอยู่ไหมครับ เฮ้ย ไม่มีคนอยู่เฮ้ยนี่คือเต็นท์ใครอ่ะใครมานะครับผมฝากคอมเมนต์ด้วยนะเต็นท์ใครนะเชี่ยมีหมูด้วยอ่ะแสดงว่าเขาส่งของมาให้ผมกินนะแน่เลยเชี่ยมีเตาด้วยครับทุกคน เฮ้ยมีเป๊ปซี่ เอเคเดี๋ยวผมขอกินก่อนนะเดี๋ยวผมกินเป๊ปซี่ผมไม่ไหวละผมก็หายมากเลยทุกคนครับมีน้ำแข็งด้วยในเต็นท์อ่ะ เฮ้ยไม่ไหวแล้วผมอดอยากมากเลยปีหนึ่งแล้วไม่ได้กินอะไรเลยเดี๋ยวผมขอใส่น้ำโค้กก่อน ว้าว very good นี่นะครับผมน้ำโค้ก ผมไม่ได้กินมาปีหนึ่งน่าจะสดชื่นมากเลยนะครับ สุดยอดผมว่าเนี่ย ผมจะต้องย่างหมูกินแน่เลยแต่ไม่มีกระทะนะครับทุกคนเราต้องทำยังไงกันดีอะขั้นแรกนะเราเนี่ยจะต้องจุดไฟให้ติดก่อน
ตุดไฟ
เออจุดไฟให้ติดก่อนเฮ้ยทุกคน ผมได้ดูคลิปนะครับมันใช้หม้อไงผมก็จะใช้หม้อแทนหมูกระทะได้ปะ ได้ไหมอะใช้ตูดอะเป็นแทนหมูกระทะได้ไหม ได้ใช่ไหมตากล้องได้เลยตามนั้นเดี๋ยวผมจุดไฟให้ติดก่อนนะ เฮ้ยทุกคนไฟมันเริ่มติดแล้วนะครับโอเคครับผมตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ก่อไฟเสร็จแล้วนะ นี่เดี๋ยวเราจะมากินพร้อมกันนะครับตอนนี้หิวมากเลย เชี่ยคือแบบ ตอนนี้คือเริ่ม เชี่ยร้อนเลยทุกคนผมจะใส่เนื้อไปเลย ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเกือบเที่ยงคืนแล้วนะครับผมแต่ที่ต่างประเทศมันจะยังไม่ค่อยเช้านะครับ เชฟทุกคน น่ากินปะล่ะ เชฟ very good ตอนนี้คือควันเข้าตาผมมากเลยนะทุกคน มีปลาหมึกด้วยนะครับเนี่ยปลาหมึกดูปลาหมึกนะ นี่ปลาหมึก ว้าวโอ้ สุดยอดเยเค เพราะว่าไม่มีจานนะครับง่านี่เลยครับผมก็จะย่างไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ ว้าวทุกคน เยเค ผมรู้สึกว่ามันจะ อร่อยมากๆเลยนะครับเนี่ยผมก็จะใส่ชีสเข้าไปด้วย นี่นะครับชีสว้าว อันนี้เป็นเวลาประมาณเที่ยงคืนแล้วนะ นี่ดูชีสดูชีสว้าว ตากล้องอยากกินนะนะ โอ้ นี่นะครับผม เดี๋ยวผมใส่เรื่อยๆเลยนะครับผม ว้าวไฟโคตรแรงอ่ะทุกคนแล้วผมก็จะใส่ชีสลงไปละถึงไคลแม็กซ์ละนี่ราดไปเลยครับ เยอะๆเลยนี่นี่นี่ นี่นี่ นี่ว้าว very good ผมจะวางไว้บนผักแล้วกันทุกคนมาดูนี่นะครับนี่โอ้ชีสยืดดูทุกคนนี่นี่ นี่นะครับว้าว นี่นะทุกคน อือหือกินเลยนะครับอ่านี่นะครับผมผมจะกินอย่างนี้เลย ผมก็จะห่อ โหเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะนี่ ห่อนี้เว้ย อือหือ อือหือ สุดยอด เยี่ยมมากแล้ว
ขอกินหน่อยดิ
อืม ตากล้องอยากกินเหรอ ต้องขอบคุณด้วยนะครับผมใครที่เอาเต็นท์มาเอาอาหารมาให้ผมไม่รู้นะผมอดอยากมาเป็นปีเลยนะครับเนี่ย โหคือตอนนี้ผมรอดตายแล้วครับผม นี่นะครับผม ผมจะใส่แล้วเพราะว่ามันสุกแล้วนะนี่เนี่ยผมจะใส่นี่ละเฮ้ยผมจะใส่ชีสก่อนทุกคนผมลืมใส่ชีสก่อน ว้าวอย่างนี้เลยจะ ใส่เข้าไปเลย บนนี้เลย ว้าวดูดิทุกคน นี่นะครับนี่นะครับเดี๋ยวผมจะใส่ไปเรื่อยๆนะเยส คือแบบเป็นอะไรที่ Amazing มากๆเลยนะ เจอแบบหมูกระทะกลางป่าเนี่ยเป็นไปได้ไงวะ ฮะมันจะสุดยอดอะไรขนาดนี้วะ ว้าว เชดดูดิทุกคน นี่นะครับทุกคนอันนี้อันนี้คือปลาหมึกนะ หมึกจิ้มกับซอสนี่จิ้มเว้ย อืม แล้วก็ หยดผักออกมาเว้ยแล้วก็กินเงี้ยอืม อืม พูดอร่อย บอกเลย อืมครับผมผมจะเอาชีสเติมลงไปนะอืม
ไม่
นี่ตรงนี้เลย เดี๋ยวเราเรามากินต่อนี้ดีกว่าครับผม ว้าวดูชีสยืดๆดิ อือหือ นี่ครับ อืมดูดูชีสดูชีสอือหือ ช็อตนี้มึงตาย ใครที่กินกลางคืนกูบอกเลย มึงตายแน่ อือหือดูดิ
ใครที่กินกลางคืน
อืม หักดูนะ เราก็จะจะ เอาหมูขึ้นมาเว้ยทุกคนเนี่ยเอาหมูขึ้นมาใช่ไหมถ้าเราก็จิ้มชีสตรงนี้เว้ยตามมากล้องนี่ นี่ทุกคนเห็นปะ คือเป็นสไปเดอร์แมนเลยดูดิทุกคนเห็นปะ ว้าว ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสองทุ่มแล้วนะเฮ้ย ใช่เปล่าวะ <laughs> ตอนแรกเที่ยงคืนใช่ไหม <laughs> นี่นะครับโอ้โหดูดิ อืม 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 ชุดนี้น่าจะสุกพอดีนะครับทุกคน เดี๋ยวตาคล้องผมจะงองแงนะครับผม
ตาคม
เดี๋ยวตากล้องจะงองแงเอาไปหนึ่งชุดอ้าว เป็นไงล่ะสุดยอดแล้วล่ะเป็นไงตากล้องอร่อยเปล่า
ขอชีสเยอะๆได้ไหม
ฮะ อืมได้เลยครับอืม อืม เอาปลาหมึกหน่อยก็อ่ะ ตากล้องหิว อืมตากล้อง อืมตอนนี้ก็แป๊บซี่หมดแล้ว หิวเติมน้ำกันก่อน โหควันขึ้นด้วยดูดิที่นี่มันเย็นนะครับอากาศติดลบยี่สิบองศานะ ใครที่ดูมาถึงนี้นะครับชอบนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับไปนะผมจะได้มี อี พี สองนะครับผมไปอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะตามนั้นไปต่อกันเลยดีกว่า นี่นะครับผมเดี๋ยวผมจะหยิบขึ้นมาเลย ว้าว ตากล้องซูมมาหน่อยดิ เออ เย้เป็นไงล่ะยอด อืม very good โหดูดิ เป็นอะไรที่แบบว่าสุดยอดอ่ะผมบอกเลย อร่อยกว่าหมูกระทะอีกอะบอกเลยแบบหมูกระทะมันอร่อยนะเว้ยหมูหม้อเอ้าหมูหม้ออร่อยกว่าเออประมาณนั้นแหละ อือหือ โหดูดิทุกคน เป็นอะไรที่แบบสุดนะครับผมสุดจริงๆผมบอกเลยขยับเข้ามาใกล้ๆดีกว่ามาจะได้ดูใกล้ๆกันมา อ้าวนี่นะครับผมหมูนี่ทุกคนเอาหมูไปเลย หมูไปจิ้มไป อ้าวจิ้มไปจิ้มไปทุกคน อืมต้องปัดอย่างนี้ก่อนทุกคน ใช่ปะทุกคนต้องปัดอย่างนี้ใช่ปะ ทุกคน อืม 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 โคตรมันตากล้องมึงลองดู กูบอกเลย มันชิบหายนี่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 ตากล้องอ่ะ อืมเป็นไงตากล้องอร่อยปะ ฮะ
อร่อย
อืม very good โอเค อร่อยอะไรขนาดนี้วะทุกคน ชุบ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 
อ้ำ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 
อ่าตากล้องอ้ำอ้ำอ่ะ อืมอ้ำก็อ้ำให้ตากล้องก่อนละกัน ว่าตากล้องก็หิวเนาะใช่ไหม อืม อืม คนมีความสุขอ่ะไม่ได้กินอาหารมาเป็นปีนะ นี่นี่ ใช่ไหมวิธีพันชีสต้องจิ้มพันอย่างนี้ใช่ไหมทุกคน อืม
อ้ำอ้ำ
อืมอ้ำอีกแล้วเหรออื
อ้ำ <laughs>
มอันนี้ขอก่อน อืม อืม อืมสุดยอดทุกคน
ยุง
อ่ะตากล้องมามาเปลี่ยนกันมาตอนนี้นะครับผมตากล้องก็ถึงคิวตากล้องบ้างนะ เอาเลย จัดไป อือหือหยิบ จิ้มนะจิ้มชีส อืมสุดยอด อือหือ very good อร่อยปะ หยิบเคดูนะนี่เป็นหม้อนะครับผมเนี่ย เออสุดยอดปะ เป็นไงครับมือแบบหน้ากล้องมาเป็นไงโหดกว่าปะนี่อือหือขอขอแบบทราบความรู้สึกเลยครับว่าคุณรู้สึกยังไงบ้างครับ
จากความรู้สึก
เป็นยังไงบ้างครับ
อร่อย
อุ้ยคุณมียุงกัดหน้าผากด้วยนะครับ
ใช่ทำไม
อุ้ยไปแล้วอืม
เมนูต่อไปต้มยำยุง
มีเดี๋ยวไปทำต้มยำยุงกินดีกว่าว่างั้นแหละ อืม หูชีสเหรอ อืม สุดยอดเลยครับผม ตอนนี้นะครับผมเราก็อยู่ที่กลางป่าสาวนานะครับผมว่าไงอิ่มยังจะให้ไปแทนยัง
ยัง หมดก่อน
อ๋อหมดก่อนเนาะโหจะให้หมดเลยดูดิทุกคนตอนแรกตรงนี้ดำนะเนี่ยเนี่ยแต่แต่ไปมามันเคลือบไปแล้วเริ่มไม่ดำแล้ว คลิปวิดีโอหน้านะครับผมอยากให้ผมเนี่ยเอาหม้อไปทำอะไรนะครับผม เออก็คอมเมนต์บอกกันใต้คลิปเลยนะครับใต้คอมเมนต์เลยเออตามนั้นเลยนะครับผมผมจะเอาไปทำให้นะครับผม แซ่บอีหลีทุกคนแซ่บอีหลี แซ่บจริงๆนะทุกคน โอ้ยกินผักกินผัก <coughs> เป็นไงบ้างทุกคน อือหือ สุดยอดสุดยอด อืม ตอนนี้นะครับข้างๆอาจจะมีงูมีเงี้ยวมีเขี้ยวมีขอก็ไม่รู้นะครับเพราะว่ามันเป็นป่านะครับผมป่าอะไรเมื่อกี้กูอยู่ป่าอะไรนะ ฮะป่าอเมซอนโอเคตามนั้น อือหือ อ่ะตอนนี้ก็คือเดี๋ยวผมจะไปแทนอ่อมือกล้องแล้วนะครับผมให้มือกล้องกินอีกชิ้นหนึ่งนะครับเพราะว่ามันจะยาวแล้วน่ะไม่ใช่อะไรหรอก เอาหืมจิ้มหืมอร่อยคือไม่ทันนะขอช้าๆได้ไหมอ่ะ ฮะจับไม่ทันแล้วครับตอนนี้ อ้าวโอเคกลับไปช้าๆนะครับค่อยๆค่อยๆ อืมอ้ำอืมโอเคสุดยอด อ่ะโอเค ตอนนี้ก็จะหมดแล้วนะครับเหลือชิ้นสุดท้ายละ ใครที่ดูมาถึงตรงนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมลงทุนขนาดนี้แล้วนะทุกคนรับรองว่ามี อี พี ต่อไปแน่นอนถ้ามีคนคอมเมนต์นะครับผมอยากให้ผมไปทำอะไร อ่าหรือผมอยากให้ผมเอาไปเอาชีวิตรอดที่ป่าที่ไหนนะครับผมก็บอกผมได้นะอืม ดูดิทุกคน ว้าว อืม อืม ผมจะกินจนหมดนี่นะครับผมแล้วผมก็จะปิดคลิปแล้วอืม อืมสุดยอด อืม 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 หมดแล้วนะครับผม อ่าหมดแล้วโอเคครับคลิปวิดีโอนี้ก็แค่นี้นะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้โคตรเท่ Official ด้วยครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
Ain't no fun and easy. I'll follow you, I'll follow, I'll follow you, I'll follow.